สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ศิลานะฮะ เนื้อช็อกโกแลตนะครับ รุ่นนี้ตอกโค้ด ด้านล่างนะฮะจะเป็นโค้ดนะ โค้ดนะ ขอบตัดนะครับ โค้ดนะรูปเหมือนหลวงปู่ศิลา เป็นพระชุดแรกๆเลยนะช่วงที่กำลังพีคเลยนะรุ่นนี้ ก่อนหลักพันนะครับ เอา400บาทนะครับหลวงปู่ศิลา400บาทนอนกล้องนะครับพร้อมกล้อง หลวงพ่อเงินฟ้าคำลนนะครับฟ้าคำลนหลวงพ่อเงิน ฟ้าคำลนหลวงพ่อเงิน โอ้ลมแรงนะฝนตกทั้งวันนะวันนี้โอ้ย หลังคากระเพื่อม ฟ้าคำลนหลวงพ่อเงิน700บาทนะครับ700บาท รูปถ่ายหลังตะกรุดหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะครับ500บาท หลวงพ่อกัน500บาท เหรียญคางเขาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงเนี่ย ต่อโค้ดสังคติ เหรียญเสมา800บาทนะครับเนื้อฝาบาท800สมเด็จวัดสารนาถนะครับ แม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับหน้าตาติด บัวคมนะสวยๆเลยองค์นี้นะเอา400บาทนะครับ400บาท สมเด็จคันธราชวัดสารนาถ สมเด็จวัดปราสาทปี06นะครับ องค์นี้เป็นฝั่งพลอยนะ ฝั่งพลอยเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะเป็น มีน้อยนะครับมีน้อยก็ทุกพิมพ์ สมเด็จ วัดปราสาทฝั่งพลอยนะเนื้อสวยมาก ให้ดูอีกทีนะครับ ฝั่งพลอยวัดปราสาทเอา900นะ900 เหรียญหลวงปู่กาหลงนะครับหลวงปู่กาหลง พญาหมูพลิกแผ่นดิน400นะครับทองแดงผิวไฟ เหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ หลวง พ่อ แช่มนะครับวัดฉลอง2484นะครับ เหรียญ2484หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง2484เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาท เหรียญหลวงพ่อยิด300 บาทนะครับเสมาหลวงพ่อยิด300โอ้โหตกหนักแล้ว พระชัยเนื้อนวะเดี๋ยวนะออกพระกิ่งนะครับ พระชัยพระกิ่งเนื้อนวะโลหะ โอ้โห ต่อโค้ดนะครับสถาน เอา400 บาทนะครับไม่รู้ที่นะยังไม่ดูข้อมูล เหรียญภปรหลวงพ่อเกษมนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าแรงมากนะครับตอนนี้ทะลุ 2,000 ไปเรียบร้อยแล้วนะ องค์นี้นี่สภาพสวยลุ้งนะครับผิวอมม่วง ออกลุ้งประหลอดนะครับมาครบเลยเนี่ย โค้ดด้านหลัง นี่พระ สายส่งประกวดสวยๆต้องรุ่นนี้องค์นี้เลยนะฮะ ต้องแบบนี้เลยนะถึงจะมีรางวัลนะ เอา 2,200 นะครับ 2,200 ภปรหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเพี้ยนนะครับรูปหล่อกับเหรียญ2 องค์400นะครับ2 องค์400 บาทพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน เหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะฮะเอา300แล้วกันนะ300 บาท เหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนานะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ เลื่อนสำนักศักดิ์นะครับ400 บาทนะฮะ400 บาท สวยมากผิว หลวงพ่อตัด นางพญาเนื้อผงน้ำมันนะครับพิมพ์มาตรฐานนะครับมีในหนังสือนะ หลวงพ่อกวยนะครับ เอา500 บาทนะครับ500 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับหลวงพ่อผาดด้านหลังเนี่ยเป็นปีนักษัตริย์นะครับมี12แบบนะ เอา1,000นะครับซื้อพันขายพันนะ เอา1,000หลวงผาดวัดดงตาล เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับบล็อกเงินนะฮะหลวงปู่ศรีบล็อกเงิน หลวงปู่ศรีนะครับเหรียญ2อาจารย์หลวงปู่ศรีวัดเขาทำบุญนาคนะครับ มีขีดนะฮะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค สองอาจารย์นะครับทันตัวหลวงปู่ศรีนะครับ นะเอา 2,200 นะครับ 2,200 นะ เหรียญร5นะครับ ครบ100 ปีนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเอา300นะเอาแค่300พระรอดหลวงปู่ศรีปี17นะครับ พระรอดหลวงปู่ศรีปี17เอา500 บาทนะครับ500 บาท รอดปู่ศรี เหรียญหลักเมืองอยุธยานะครับปู่ดูปลุกเสก เอา300นะครับ300 บาท สมเด็จ วัดพระพุทธบาทสระบุรีนะครับปู่โต๊ะพ่อกวยเสกปี12เอาคู่นี้เอา500นะ500 บาท500 บาทนะเบาๆน่าใช้นะครับพระพุทธบาทสระบุรีนะมีประสบการณ์สูง ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ